ช่วงเวลานี้กำลังพักอยู่นะครับ รอปลาไหลกินเบ็ด ชีพเสา ดูดบุหรี่ สูบยาถาปลาไหลครับ บอกง่ายซะภาษาไทยมันบอกยาก แต่ว่าขาดดีกี่คือว่าล่ะเนาะ
แม่นอยู่
อืม
ขาด
ขาดดีกี่ครับ
ดีกรีเดียวกระป๋องเดียว
<laughs>
นี่แหละครับ เดี๋ยวฟองเดียวนี่แหละ
อยู่ในป่าในดงออกไปเอาบ่ได้น้อมันไกล
อืม ถาปลาไหลกินเบ็ดใส่สู้ปลาไหลจักตัวด้วยเอ้า เมื่อกี้
คือตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มึงตัวผู้ตัวแม่ โอ
นะครับตัวให้ญ่เลย
หัวสัมปวมือเลยครับ อืม ครับแต่ตัวเดียวนะครับเนาะ นั่งทาแม่นมากินอยู่นั้นลูกมัน
คือเด้อนั่นตัวใหญ่เด้อนั่น
แต่ว่าบรรยากาศก็ คอยเบิ่งกันนะครับเนาะลมก็เย็นสบายครับผม
เย็นสบาย
แรงงานต่าง ชาตินะครับของเราอยู่ไต้หวันครับผม นี่แหละ อันนี้ โมเมนต์คาปลากับโมเมนต์นะครับเนาะ
โอ้เย็นเย็น
ลมก็พัดเย็นสบาย ขั้นบ้านเฮาก็ประมาณ โอ้ลมสิออกแล้วครับ
มาอยู่ประมาณสิบโมงเช้า
อืม
นี่ก็สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงสามสิบห้า
อืม นี่คนสุรินทร์นะครับนี่เนาะ สุรินทร์คือกันนะครับทั้งสองคนเลย
มาว่านี่ผมบุรีรัมย์ นี่ครับอันนี้หอยโข่งบ้านเขาก็มีนี่
หอยโขง
หอยโข่งหลายคักครับหอยเชอรี่บ่หอยโข่งอยู่นี่
บุรีรัมย์เนาะ เสากับบุรีรัมย์เนาะ
หอยหน่อยเด้อนี่
อันนี้บ้านเขาก็เยินหอยจูบอะครับนี่
โอ้ได้เตรียมกันเมื่อกี้
หอยบ่ใหญ่ดอกหอยน้อยๆนึงดอก
เบิ่งเหยื่อนะครับเอาเอาเหยื่อมาเบิ่งดู เหยื่อเหยื่อนี่ เป็นเหยื่อไอ้คนกินก็ได้นะครับ <laughs> ปลาไหลกินก็ดี
เนื้อหมู
ใส่ใส่เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งถุง สั่งซื้อนะครับนี่ เป็นเนื้อหมู เนื้อหมูโลละร้อยยี่สิบนะครับนี่ห้าสิบบาทครับผม คนก็กินได้ครับ ที่ขอดไว้นี่
อะไรก็กินได้
ที่ขอดไว้นี่เพราะว่ามือกับบายขี้ตมแน่ <laughs> เพื่อนปลาไหลบ่ถือถือพัดหมูอะไรกินครับผม
ซอยจุ
พี่คุ้มบ่
ซอยจุพริกขมแล้ว
<laughs> ขอดไว้ย่านขี้ตมมันถือกันนะครับ อันที่ใส่ก็อยู่ในนี่แหละครับ นี่ครับผมแยกออกไว้อยู่ ถือกี่ตุ่มแน่เกือกดินแม่นแล้วปลาไหลมันบ่เลิกคือคุณดอก <laughs> โอ้ดูดบุหรี่สุดต่อสุดต่อเลย ทีมงานกันจังซี่นะครับ <laughs> ตัดไป
นี่ครับไปเบิ่งนะครับ
ครับเดี๋ยวต่อไปสิพยายามปลาไหลนะครับเนาะแล้วได้แล้วสิ
ไปครับตามมาครับตามมา
ตัดต่อให้เบิ่งอีกทีนึงครับผมสวัสดีครับ